อันนี้เป็นอะไร เป็นอย่างเนาะเฟิร์นข้าหลวง
ต้นนี้ก่อน
เฟิร์นข้าหลวงค่ะ
โอ้ทำไมสวยจัง
เฟิร์นข้าหลวง
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ปลูกหลายปีแม่นจ้ะ
ส้มสวนลงไปขึ้นผ้าเหรอครับส้มได้
เฟิร์นข้าหลวง ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฮะ
แวบ
อันนี้แน
แอนแอนเดี๋ยวจักสั้นก็ว่าไปนะคะเศรษฐี10ชั้น20ชั้น30ชั้นก็ว่าไปมันจะเป็นสั้นๆเศรษฐี
่ อันนี้เหรอ อันนี้ต้นยังกว่า ต้นเศรษฐี
ค่ะถ้าไม่ขึ้นหลายสั้นก็16 17 18สั้นเศรษฐี
นี่นะ
20สั้น
โอ้ตาย
จังว่าจักสั้นนะพี่เห็นบ่นะมันซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกัน
มันเป็นแหนงออกมาบอกให้จะไหน
ค่ะมันเหมือนแตกออกแตกออกแตกออกแล้วก็ค่อยอันดันตัวนี้ขึ้นสูงเข้าไปอีกข้างล่างก็ดีแตกออกแตกออกหลายๆสั้น
ตอกแขกตอกแขก เอาเถอะ
อันนี้ต้นก้าวฉาด
ฮะเอาขึ้นมีแต่กลางเหรอเนี่ย
อันตัดค่ะแตกไหมค่ะ
อ๋อเขาก็ปลูกบอกให้
เพิ่งเอามาค่ะเอามาจากไอ้ที่
ทองคำ
ติดไปนี่
ร้อยเอ็ดรัตนโกสินทร์ติดเรียบค่ะเห็นบ่ค่ะแตกแล้วค่ะ หนูยังนั่งภูมิใจอยู่หนูมาแต่ก่อน
ทองคำเจ้าคนนี้เนี่ยเจ้าจะมาหาใกล้ทุกไฟหลาย
หนูยังว่าจิบ่ติด แล้วก็จะมีแก้วหิมาลัยแก้วหิมาลัยก็เพิ่งลง
เจ้าสีมาลาย
อ่ะแก้วหิมาลัย แก้วหิมาลัยแล้วอันนี้ฮูไหมคะ
อะไรครับ
ต้นอะไรคะ
ต้นมังย่อ ก็ต้องอธิบายสิพี่โง่
สวยมันสวยงามนะคะต้นมะยอนะคะ มันกินได้ค่ะมันทานได้ค่ะ
แม่นแม่น
อันนี้หน่วยมันกำลังออกนะคะหน่วย
ครับ
มันแล้วก็ยอดมันนะคะยอดมันก็เอา
โอ้
ไปทำหมกปลาได้นะคะ
ส่งแก้วเด้ ยอดมันเหรอวะนั่น
ที่บ้านเรียกต้นตาเสีย
ฮะบ้านคุณฝน
เหรอครับ
เออตาเสีย
บ้านคุณฝนเรียกต้นตาเสือ
จ้า
โอ้นี่พี่ยายบ้านสระบุรีเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ
ผู้แค่เอิญ
บ้านอะไรนะ โอ้ยเลือกต้นอะไรนะ
สระบุรี ตาเสียไม่ตาเสีย
ใบตาเสีย
ใบตาเสือ
จ้า
ตาเสือ
อืมตาเสีย
น่าจะเป็นหน่วยมันบอกพี่เนี่ยหน่วยมันแบบไกลๆออกเป็นตัวเสือ ตาเสือตี
ครับ
โอ้หน่วยมันโลนกินได้นะพี่
อืมถ้าจำไม่
โอเค
เป็นยา
ผิดนะ
อันนี้คือสวนธรรมของ น้องพิมพา จะได้อยู่แบบสบายๆแบบ ใจสงบ นะครับ เป็นสิ่งที่บูชา กับน้องแดงน้องพิมพา
ค่ะ
อยู่แบบสบายๆสวนธรรม นะ
บ้านธรรมะค่ะ
บ้านธรรมะ
บ้านธรรมะพี่ปาปอนสิริค่ะ
แกอยู่กันอย่างนี้นะครับอยู่แบบง่ายๆ ไปอยู่กับไร่กับนา มีงานแกก็ไปไม่มีงานแกก็มาอยู่กับอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อยู่บ้านมันอึดอัดช่วงมันอากาศว่าดีคือจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ก็โชเฟอร์เขา แต่งตัวมันหนังจีนเลย น้ำลำฝน
ฝน
ครับขอบคุณครับวันนี้ก็พามาชมสวนปฏิบัติธรรม ของน้องพิมพา
ค่ะ
แกกำลังปลูกดอกไม้ปลูกอะไรนะครับ
กำลังลงใหม่ค่ะ
อืม
แต่ก็มีบ้างอยู่แต่ว่า ได้มาจาก ที่บ้านธรรมชาติที่เราเอ็ดด้วยจ้ะที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบำเพ็ญอยู่อันนี้ก็ได้มาจากพุทธว่าต้นใหญ่เราก็ย่านมันการกำแพง ก็เลยเอามาลงอยู่ที่มันจะกว้างแล้วก็
ครับ
ให้เพื่อนได้ขึ้นแบบธรรมชาติเลย
เอาต้นนี้เราเป็นต้นเพชรดินมาหรือต้นอย่างหรือต้นนี้
อันนี้เป็นเฟิร์น
เฟิร์นบ่
ค่ะนี่เป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งพันหนึ่งอันนี้เป็นต้นไหนแก้วมุกดา
แก้วมุกดา
แก้วมุกดาค่ะ อันนี้พี่น้องโฮมบัคาว่าต้นไหนค่ะ
ใส่ครับ ผมก็จะเรียกว่าต้นจำปานั่นแหละ
โอ้
อืม
เหมือนกันเลยค่ะหนูจะเรียกต้นจำปา
แต่ท่านี้เขาจะ แม่บอก
ปกติเขาว่าเขาเกิดต้นจำปานั่นแหละแต่ว่า มาปัจจุบันจะเป็นลีลาวดี
ลีลาวดี
ลีลาวดีของหนูมีสีสีนะคะ
ค่ะ
อืม
มีสีแดงสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ
ครับ
หนูก็เลยเอามาขยายไว้ข้างหน้าสีสีสีต้นเนี่ยค่ะ
สวยมากนะครับสวยมากเลย
สีขาวนี่ออกเห็นชัดเจนแล้วก็มีสีชมพูสีแดงแล้วก็สีเหลือง
สีชมพู
สีชมพูอยู่นี่
มันบ้านออกดอกลาย
ต้นนี้สีชมพู
มันบ้านออกดอกลายเนาะ
จ้าอันนั้นนะพูดให้โคตรไปพูดก็ได้ นั่นต้นสีชมพู แล้วก็ถัดไปเป็นต้นสีแดง
โอ้โห มันอยู่ไก่มันอยู่ไก่
ต้นสีแดงก็เป็นสีเหลือง
ครับขอบคุณครับอันนี้เป็น
ความชมของหนู พูดไม่ดีพูดไม่ดีเฮ็ดฟาง
ไอ้นี่เขาแค่บ้านเนี่ย
อันนี้แค่บ้านอันนี้แค่อ่าวแค่นา
แค่ คืนแค่ปลาแค่บ้าน
แค่ปลา
แค่ปลาแค่หน้า
อันนี้มัน
อันนี้แค่บ้าน
จะขมอมลอม
ผมลำลำ
อมลำขมอมลำ
อันนี้ไม่ต้องบอกกับหัวบักเขีย
หนูบ่ฮู้
อืม นึกว่ามะนาวใช่ไหม
โขกหัวแต่บอก
มะนาวไหม
ยันบอกเงาโลนใส่
หนูนึกว่าบอกน้าวแม่ไหม
บอกหน้าวันเจ้าที่เป็นมีขวนแบบนี้
อันนี้หมูสม
นะ
หมูสม
สมหมู
เออสมหมูว่า
จะบอกถอยหลังคือเกี่ยวอะไรไม่เห็นว่ากันเลย
กลับ ให้หนูแน่
เจ้าว่าคอยสิไปใช้นะ โอ้ยจ้างเจ้าเหลียวว่าสัน
ตอนนี้หนูกลับอะสมองหนูกลับ
ครับ นี่ละกินข้าวแบบ
บ้าน
บ้านๆเฮาเดินผู้ส้มเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อผู้สิเบิ่งคลิปอยู่นี่แหมครับ
ธรรมชาติ ค่ะ กินข้าวอยู่บ้านธรรมะ ธรรมะของหนูแดง
เอามาแม่ทั้งคนก็ได้
ฮะ หาน้องหานงมานอนกันน้องกันนงมาบำเพ็ญอยู่
สองคืน สองคืนแล้ว
มาบำเพ็ญอยู่ศาลาหน่อยนะ
คุณ อิสระหน่อย
ให้นอนแบบ บำเพ็ญเลยค่ะพี่น้อง มุ้งกับว่ามี
ครับ เอาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ